กรณีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นั้นก็จะเป็นไปตามข้อสรุปข้อที่4นี้ว่ายังไม่ได้กลับไปก่อน จึงสมควรที่จะส่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ กลับไปปฏิบัติราชการในตำแหน่งหน้าที่เดิมเพราะวันนี้มันไม่มีอะไรจะสอบสวนแล้วไอ้ตอนนั้นที่มาอยู่ทำเนียบเพื่อว่าเขาจะได้มีการสอบข้อเท็จจริงกันสอบสวนกัน มันสอบกันหลายสอบนะฮะ แต่เมื่อสอบข้อเท็จจริงก็ดีสอบสวนก็ดีเสร็จแล้วหรือมิฉะนั้นไม่เสร็จก็ไปอยู่ในมือปปช.ที่ไม่รู้จะให้คุณ ต่อศักดิ์อยู่ไปทำไมต่อไปที่นี่ ก็เลยส่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในตำแหน่งและหน้าที่เดิม ส่วนคดีจะเป็นอย่างไรก็ให้ดำเนินการต่อไปตามสายงานของมันเช่นคดีที่อยู่ปปช.ก็ไปปปช.คดีที่อยู่ที่ศาลก็ไปที่ศาล ส่วนจะตั้งกรรมการขึ้นสอบวินัยอะไรกันเพิ่มเติมอีกหรือไม่ก็เป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการต่อไปให้แล้วเสร็จ ผลสรุปอีกข้อหนึ่งก็คือว่า จากการที่คณะกรรมการตรวจสอบเข้ามาตรวจสอบครั้งนี้ซึ่งเป็นการตรวจสอบข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงไม่ได้ชี้ว่าใครถูกใครผิดเพราะว่าคนชี้มันเป็นคนอื่น